ดินสปก.คืออะไร เริ่มใช้พระราชบัญญัติตั้งแต่ 2518 เดี๋ยวเราจะมาขยายความคำว่าที่ดินสปก.ทำประโยชน์อะไรได้บ้างนะครับ คืออย่างนี้ครับก็คือ ก่อนที่จะมีการจัดสรรที่ดินสปก.ขึ้นมาจาก สำนักงานปฏิรูปที่ดินนะครับ เนื่องด้วยว่า เกิดจากประชากรหรือประชาชนระดับรากหญ้าของเราที่ไม่มีที่ทำกินที่ไม่มีที่อยู่อาศัย เป็นขนาดกลุ่มเยอะกลุ่มใหญ่นะฮะ นี่ก็เป็นปัญหาของประชาชนชาวไทยของเราที่หลายๆจังหวัดที่ประสบปัญหากับไม่มีที่ทำกินเป็นผู้ยากไร้ที่อยู่อาศัยไม่มีที่ทำกินไม่มีอาชีพประกอบ ทั้งนี้ทั้งนั้นรัฐบาลก็เลย จัดสรรปันส่วน จาก ที่ดินซื้อจากเอกชนเป็นบางส่วนหรือว่าเป็นที่ดินของ รัฐบาลเอง ตั้งแต่พ.ศ. 2518 ตามพระราชบัญญัติ สำนักงานปฏิรูป ที่ดินเกษตร และนี่ก็คือความหมายของ ที่ดินสปก.เพื่อให้เข้าทำประโยชน์ทำกินแก่เกษตรกรแก่ผู้ที่ยากจนและก็ คนที่ไม่มีทรัพย์สมบัติก็คือ ไม่มีเงินเดือนไม่มีประกันสังคมไม่มีที่ดินทำกินนะครับเป็นชาวเกษตรจริงๆ แล้วก็ต้องมีผู้รับสิทธิ์นี้ต้องมีสุขภาพที่สมบูรณ์นะครับเป็นคนสติ ฟั่นเฟือง วิกลจริตพวกนี้จะไม่มีสิทธิ์นะครับสามารถปลูกสร้างที่อยู่อาศัยได้ ตามพระราชบัญญัติ สำนักงานปฏิรูป เกษตรสหกรณ์นะฮะ ก็จะ ลงเป็นหัวข้อนะครับหัวข้อต่อไปผมก็จะลงเป็นหัวข้อ เกี่ยวกับซื้อขายได้ไหมเดี๋ยวผมจะอัปเดตในคลิป ถัดไปผมจะทำเป็น EP นะครับผมอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดแชร์เพื่อรับข่าวสารข้อมูลนะครับข้อมูลนี้ก็เป็นการอัปเดตในปี 66 ช่องด้วยนะครับ เนื้อหาถัดไปก็จะเป็นเนื้อหาที่เกี่ยวกับการซื้อขาย จากข้อมูลจริงนะครับไม่มีการบิดเบียนข้อมูลจากสำนักงาน ปฏิรูปที่ดินแต่อย่างไร อย่าลืม รับชมในคลิปถัดไปนะครับ